ถ้าถามถึงพี่เต้ยนะไม่ได้ไม่ได้คุยค่ะ แต่ว่าถ้าถามว่าอีกประมาณแปดแสนคน แปดแสนเลยเหรอ แปดพัน หมายถึงว่าอีกคนอื่นๆที่แบบเออเขาทักมาก็มีมีคุยบ้าง แต่ว่าที่หนูไม่ได้คุยก็เป็นเพราะแบบ เพราะแบบมันมันเครียดด้วยแหละ เพราะหนูไม่เคยเจอแบบดราม่าขนาดเนี้ย
เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองอย่างมากสำหรับเรื่องราวของเต้ย อภิวัฒน์หรือครูเต้ย ที่ก่อนหน้านี้ได้เลิกรากับอดีตภรรยาอย่างขนมศศิกานต์ไปเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังภรรยาคลอดลูกคนที่สองได้เพียงไม่กี่เดือน ซึ่งสาเหตุในการเลิกราครั้งนี้เป็นการตัดสินใจร่วมกัน ส่วนความเป็นพ่อแม่นั้นยังคงเหมือนเดิม พร้อมทั้งยืนยันว่าไม่ได้เลิกกันเพราะเรื่องมือที่สาม เรื่องไม่มีเวลาหรือเรื่องดื่ม และไม่ได้มีปัญหากันเรื่องการเงิน ต่อมาทางด้านฝ่ายชายยังได้ออกมาไลฟ์พร้อมเผยสถานะหัวใจว่า ผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีความรู้สึกอยากมีความรักเหมือนกัน ผมก็อยากคุยกับสาวๆบ้าง ให้ได้คุยหน่อยมันเหงาเมียก็ไม่มี อยากทักหาคนนั้นคนนี้เหมือนกันนั่นแหละ เห็นสวยๆใน ติ๊กต็อก ก็ไปกดไลค์ อีกทั้งยังยอมรับว่าตอนนี้กำลังจีบสาวคนนึงอยู่ แต่เขาไม่คุยด้วยแล้ว เพราะเขาโดนทัวร์ลงหาว่าเป็นมือที่สาม ก็สงสารเขาเหมือนกัน ผมเพิ่งรู้จักน้องเขาเมื่อตอนต้นเดือนมกราคม จะเป็นมือที่สามได้ไง สำหรับผมทัวร์มันลงได้เลย แต่อย่าไปลงคนอื่นก็พอ ผมไม่อยากให้ใครรู้สึกแย่เพราะผม ซึ่งสาวคนดังกล่าวที่ครูเต้ยตามจีบนั้นก็คือน้องไอซ์ดาว ติ๊กต็อก นั่นเอง กระทั่งล่าสุดน้องไอซ์ได้ออกมาไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับตามปกติ ซึ่งในบางช่วงบางตอนเธอได้ตัดสินใจทักข้อความหาครูเต้ย และมีการต่อสายตรงโทรหา แถมยังมีอาการเขินอย่างเห็นได้ชัด อีกทั้งยังบอกในไลฟ์กับแฟนๆด้วยว่า รู้สึกชอบและเริ่มตกหลุมรักเขาแล้ว ยังไงเราไปรับชมคลิปเต็มๆกันได้เลยค่ะ
ฮัลโหลเฮ็ดหยังอยู่
อ้ายกำลังสิไปหาจก
ไปโจกไปโจกใส่อีกมาโจกข่อยผิดเป็นโรคโจกโรคโจกโรคโจกเลย ไปโจกใส่
เออบ่ได้ไปจก
ไปน้ำแน่
กำลัง
ไปโจกน้ำแน่
อืมทำอะไรอ่ะ
อยู่อยู่ใส่
กทม
เอาบ่ กินข้าวหลับไป
อืม รอทีมงานมาอยู่
โอ้ กินข้าวบ้านข่อยกับข้าวหลายหลาย
กินข้าวอยู่ไสอยู่บ้านเจ้าบ่
พอข่อยก็อยู่แม่มามาหวัดดีพ่อตานี่ไว้
อืมข้อยย้านพ่อเจ้าร้ายข้อยข้อยพาทัวร์ไปลงเจ้า
<laughs> พ่อข่อยพ่อข่อยมาคือหยังดีตัวสีสันแล้วอะ
สบายดีครับ
สบายดี เจ้าไปจั่งใดแหน่
โอ้เรื่อยๆ
จกผู้นั้นจกผู้นี้เนาะ
จบปล่อยคนด่าซื่อ
จกให้คนด่าเนี่ยอยู่ซื่อบ่เป็น
ๆอยู่ซื่อๆเขาก็ด่า
เฮงเฮ็ดให้เขาด่า
เหงาเนาะ
เหงาก็โทรมา
ดีนะทัวร์ลงอ่ะดีนะพี่ไม่เหงาเลย
เหงาก็โทรมา
อะไรนะ
เหงาก็โทรมาเหงาคือกัน
ยังยัง
ขึ้นฮอดเด้อ
ไปไหนอ่ะวันนี้
ขึ้นฮอดเด้อ
ครับ
เขินอยู่เด้นี่เสียฟอร์มเด้นี่โทรหาผู้ชายก่อนนี่ เจ้าคือมิดจิลีแท้เหรอให้ด่าในเถาะ
ไปพี่
คือมิดอยู่แท้
บอก
เห็นเฮามิดแน่กับแบบเฮาก็เล่นโตเนาะเฮาก็เฮ็ดว่างฟอร์มอยู่ก็ทักมาหาในติล่ะ
ทักมาจั่งใด
ก็คิดฮงคิดฮอดอยู่ก็บ่มีถามไถ่กันแน่เนาะมิดจิลีโพสต์ยามใดก็โพสต์แต่โจกเว้ย
คนมักจกเนาะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยเกิดเป็นดินให้เจ้าโจกไป มันเร็วๆ
อ้ายไปสร้างแมคโครมา
มักโจกว่ะเดี๋ยวค่อยพาไปโจกไปแล้วเปิดห้องให้นี่ไป หาถ้วยให้เจ้าอยู่ <laughs> หาถ้วยให้เจ้า
หาช่วยหยัง พอแล้ว เมื่อยแล้ว อยากอยู่ซื่อซื่อ
อยากอยู่ซื่อโจกอยู่เบิดคืนเต็งเบบเต็งเบบนั่นเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกดบอกเลยนี่บ่พอใจแฮง เอาสิเนาะ พาไปโจกเนาะ
จบที่ไหน
<laughs> พูดแล้วว่า โจกข่อยนี่เด้
โอ้
ถ้าเจ้าบ่จีบข่อยข่อยสิจีบเจ้าแล้วเด้นี่ ข่อยคิดฮอดเจ้า เอาคือเงียบแท้ <laughs> บ่มีความคิด บ่มีความคิดเห็นหยังเลยบ่
ไปเขินอยู่ไหม ใจเขาตอบหยัง
เจ้าก็มิดคักโพดว่าแม่นทัวร์ลงข่อยเจ้าก็หายมิดจิลีเว้ยข่อยก็ ข่อยก็ มิด
ไม่ไงกลัวไม่สบายใจแหละก็เลยไม่ไม่ทักไป
น้ำเบิดอีหลีสู <laughs> เออยังดอก สบายใจข่อยสบายใจข่อยอยากบอกกับเจ้า
ต่อมาท่ามกลางชาวเน็ตที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไปต่างๆนานาจากการไลฟ์ของน้องไอซ์งานนี้ชาวเน็ตได้ทำการย้อนคำพูดของน้องไอซ์ทันทีซึ่งเธอเคยได้ออกมาอธิบายและชี้แจงเอาไว้ว่า ยอมรับเคยคุยครูเต้ยจริง ครั้งแรกที่เข้ามาคุยคือเขาโสด เขาเลิกกับแฟนไปสักพักแล้ว ไม่ได้คุยตอนที่เขาอยู่ด้วยกันหรือคบกันอยู่ ส่วนเรื่องคุยกันก็ตามที่พี่เขาบอกเลยค่ะพี่เขาทักมาตอนประมาณต้นเดือนมกราคม ต้นเดือนมกราคมนี้เขาก็เลิกกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้ไม่ได้คบกับใครนะคะ ไม่ได้มีแฟน พร้อมทิ้งท้ายว่า หนูไม่เคยคุยกับสามีใครนะ เอาจริงๆคือคนทักมาเป็นแสน หนูก็คุยตามที่เขาทักมาค่ะ คบไม่คบก็อีกเรื่องนึง แต่ถามว่าคุยไหมก็คุย ไม่ได้คุยคนเดียวค่ะ และยืนยันว่าตอนนี้ไม่ได้คุยกันแล้วซึ่งประเด็นนี้จะเป็นอย่างไรก็คงต้องรอติดตามกันต่อไป ส่วนการคอมเมนต์นั้นควรคอมเมนต์อย่างมีสติและไม่พาดพิงถึงใครนะคะ
ถ้าถ้าถามถึงพี่เต้ยนะไม่ได้ไม่ได้คุยค่ะ แต่ว่าถ้าถามว่าอีกประมาณแปดแสนคน แปดแสนเลยเหรอ แปดพัน หมายถึงว่าอีกคนอื่นๆที่แบบเออเขาทักมาก็มีมีคุยบ้าง แต่ว่าที่หนูไม่ได้คุยก็เป็นเพราะแบบ เพราะแบบมันมันเครียดด้วยแหละ เพราะหนูไม่เคยเจอแบบดราม่าขนาดเนี้ย คือเราอยู่เฉยๆของเราอะทุกคนเข้าใจไหมแต่หนูก็ไม่ได้อยากให้ไปถล่มพี่เขานะ เรารู้สึกค่ะว่ามันก็ไม่แปลกอะมันไม่แปลกเลยเว้ย คือแบบต่อให้ไม่ใช่พี่เขาคนอื่นๆ มันก็แบบมันก็เป็นเหมือนกันอะเพียงแค่พี่เขาเป็นคนดังหรือเป็นคนที่อยู่ในกระแสหรือคนรู้จักอย่างเงี้ย โสด แล้วหนูก็คุยกับพี่เขาตอนที่เขาโสด หนูหนูอะ ไม่เคยคุยกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วค่ะ ถ้าถ้าหนูรู้ว่าใครที่แบบเออมีครอบครัว หรือใครที่มีแฟนหนูไม่คุยด้วย อันนี้หนูพูดจริง ๆ ค่ะ ถามว่าเคยมีคนมีมีคนที่มีครอบครัวเข้ามาคุยไหมมีค่ะ แต่หนูก็ไม่ได้คุยนะ พี่เต้ยมีครอบครัว แต่ตอนที่เขาเข้ามาคุยกับหนูอ่ะเขาเขาโสดแล้วเขาก็เลิกกับแฟนเขาไปไปสักพักหนึ่งแล้วก็คือหลายเดือนแล้ว หนูไม่ได้คุยตอนที่เขาแบบอยู่ด้วยกันหรือคบกันอยู่นะหนูหนูหนูคุยกับเขาตอนที่แบบเขาเลิกกันแล้ว